เอ่อคืบหน้าก็น่าจะเป็นยังเป็นยังเป็นวันเดิมอยู่นะคะแต่ว่าโดยรายละเอียดก็ยังไม่ได้เขาเรียกอะไรยังไม่ได้ไปไปตามอะไรมากมายก็ยังไม่ได้มีการติดต่อ
จ้ะ
เอ่อกลับมาจากทางใดๆทั้งสิ้นค่ะอืม
เออมีเรื่องกระทบจิตใจมาเพิ่มไหมครับพี่หนิง
<laughs> อืม ก็ก็ นิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นจุดที่เอามาทำให้ให้รู้สึกว่า เอ่อมันจะแย่ลง หนิงว่า เวลาพอมันเดินผ่านไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเดินไปข้างหน้าได้แบบที่ดีขึ้นคือความโชคดีของหนิงคือคือหนิงมีนิลินที่แบบเขาเป็นเด็กที่พยายามที่จะเข้าใจ แล้วก็ปรับตัวแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ให้กำลังใจอันนี้คือความโชคดีของหนิงแล้วพอ เรามองวันนี้เราเอาลูกเราอะเป็นหลักใหญ่ที่สุดพอมันมันมีตรงเนี้ยมันก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เรื่องอื่นเราก็จะพยายาม มองข้ามไปหงุดหงิดก็มองข้ามไปค่ะ
พี่หนิง
ทางทางน้องคนนั้นเขาไม่ติดต่อมาเลยเหรอคะ
เอ่อไม่ได้รับการติดต่ออะไรมาจากทางไหนทั้งสิ้นค่ะอือฮึ
แต่ว่าเราก็ยังยืนยันว่าเดินหน้าเหมือนเดิม
เอ่อสำหรับตัวหนิงเองก็ก็คือยังยังเป็นเหมือนเดิมค่ะยังยังยังทำทุกอย่างตามที่ที่ตั้งใจเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ
ตอน
มันเหนื่อยหรือท้อไหมคะไม่จบไม่สิ้น
มันก็จะบอกไม่เหนื่อยก็คง ก็คงไม่ใช่ ก็ก็เหนื่อยก็รู้สึกก็รู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่อแต่ แต่มันก็ไม่เอามาเก็บเป็นอารมณ์อะค่ะอย่างที่บอกพอเวลาเราเห็นรอยยิ้มของลูกเรา เอ่อเราเห็นความความพยายามเข้าใจความพยายามในหลายๆเรื่องของลูกเราที่ที่จะพยายามปรับตัวกับเราเนี่ย มันทำให้ทุกเรื่องมัน มันเป็นเรื่องเบาไปเลยแล้วมันก็ทำให้เราแบบ มีแรงฮึดมีพลังที่จะที่จะทำทำเรื่องดีๆออกมาทำงานออกมาเจอผู้คนใช้ชีวิตให้มันเป็นเป็นปกติมีรอยยิ้มแล้วก็ กลับมาหาเงินทำงาน
พี่หนิงรู้สึกเอ่อ แปลกใจหรือว่าเซอร์ไพรส์ไหมทำไมน้องนิลินถึงแบบเข้มแข็งแล้วก็มีแบบกำลังใจดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ง่ายสำหรับเด็กคนนึงแต่หนิงก็จะขอบคุณทะเลาะกันตลอดนะคะไม่ใช่ไม่ทะเลาะกันแต่ก็บนความทะเลาะกันมันเหมือนเราเป็นเพื่อนกันนิลินเองก็ในภาวะแบบนี้เขาก็เป็นเด็กคนนึงที่สอนให้เราเนี่ยรู้จักที่จะเรียนรู้ในหลายๆเรื่องเช่นเดียวกับการที่เขาเองเขาก็ต้องเรียนรู้ในหลายๆเรื่องในในในเรื่องที่มันเกิดขึ้นคือหนิงก็จะพูดกับน้องเสมอว่าจริงๆเวลาเราเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคอะไรตั้งแต่เรายังอายุน้อยๆหรือเรายังเป็นเด็กอยู่หนิงถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะ
อืม
เพราะแต่ละปีแต่ละปีเหมือนเราเรียนหนังสือเราก็จะต้องเรียนสิ่งที่ยากขึ้นไปถ้าเราผ่านมันไปได้เดี๋ยวเราก็จะเจอเรื่องยากกว่านี้แต่ถ้าเราผ่านมันไปไม่ได้เรื่องของปีนี้ก็จะไปทบเรื่องของปีหน้าเรื่องของปีหน้าก็จะไปทบเรื่องของอีกปีนึงก็พยายามอธิบายให้เขาฟังอะไรเงี้ยคุยกับเขาเยอะๆ ก็ ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเบื้องบนเมตตา <laughs> เพราะทุกวันนี้อย่างที่บอกแหละ ถ้าตามการไหว้พระไหว้เจ้าทำบุญเลยของหนิงหนิงก็อธิษฐานอย่างเดียวว่าขอให้ลูกหนิงมีความเข้าใจแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วก็เป็นคนดีอะไรเงี้ยหนิงก็จะขอแค่เนี้ยค่ะ
ครั้งแรกในการที่มีการอธิบายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจุดที่ยากที่สุดของคุณแม่ไหมครับ
ยาก
อืม
ไม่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 ได้ยากแค่ครั้งแรกหนิงว่ายากในทุกๆครั้งเพราะว่าในการอธิบายเรื่องเรื่องนึงเนี่ยให้เด็กฟังไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะมันมันอยู่ที่ว่าเราจะต้องประเมินให้ได้ว่าตอนเนี้ยการพูดของเรากับวัยของเด็กอ่ะมันควรจะพูดแค่ไหน
ค่ะ อืม
สมมุติเรื่องเรื่องเดียวกันคุยกันตอนอายุแบบแปดขวบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคุยอายุสิบขวบเป็นอีกแบบหนึ่งนี่จะสิบเอ็ดขวบ
ค่ะ
ใกล้จะสิบเอ็ดขวบเรื่องก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะยากตรงการประเมินในการใช้คำพูดแต่สิ่งที่ทำให้หนิงเรียนรู้ก็คือต้องไม่คาดหวังกับสิ่งที่เราพูดไปและคิดว่าเขาจะเข้าใจเพราะว่าเราอะโตกว่าเราอยู่บนโลกใบนี้มาสี่สิบกว่าปีเขาเพิ่งอยู่มาสิบเอ็ดปีจะให้เขาเข้าใจทุกอย่างแบบที่เราเข้าใจมันมันไม่ง่ายดังนั้นเราเป็นแม่เราก็ต้องมีความอดทนแล้วก็ใจเย็นว่าแบบเออไม่เป็นไรก็พูดไปมันก็เลยมีคำโบราณที่เขาพูดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็จะต้องพูดทุกเรื่องเนี่ยจนปากจะฉีกถึงรูหูเนี่ยมันเป็นคำที่อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองกว่าที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเข้าใจเราก็ต้องพยายามแค่ใจเย็นแล้วก็อธิบาย
อ่ะแต่แต่เหมือนนิรินทร์เข้าใจและรู้ทุกอย่างของเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
นิรินเขาเขาต้องใช้คำว่าเขาพยายามที่จะเข้าใจแล้วก็แล้วก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ไม่ทำให้เราไม่สบายใจ
อืม
อืม
มีจุดที่ทำให้พี่หนิงอึ้งบ้างไหมคะเช่นแบบจับมือคุณแม่หรือว่าพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกโอ้สุดๆไปเลย
นิรินสิ่งที่ที่ที่เขาทำให้เราอึ้งและทำให้เราแบบว่าคามแล้วก็เย็นลงได้ในทุกๆเรื่องคือเวลาที่ที่เขารู้ว่าเราเราเราจะมีภาวะอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกเราเหนื่อยหรือเราท้อเขาจะเดินเข้ามากอดแล้วเขาก็จะมองหน้าแล้วก็บอกว่าแม่สู้ๆนะแม่สู้ๆนะหนูหนูอยู่ตรงนี้หนูส่งพลังหนูกอดกอดหนูเป็นกำลังใจให้แม่
อืม
ด้วยลมณ์สดใสอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความสดใสของเขาเราก็จะแบบอืม
น้ำตาไหลเลย
ใช่แต่หนิงอ่ะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยอ่อนแอให้ลูกเห็นเลย
อืม
แต่ก็เป็นจุดไม่ดีเป็นจุดไม่ดีสำหรับหนิงเหมือนกันนะเพราะว่าคุณหมอก็บอกบอกว่าบางครั้งเนี่ยการการเป็นแม่คนอ่ะมันต้องมีสามร้อยหกสิบองศากลมๆให้ลูกรู้ว่าอ๋อนี่คือความแข็งแรงอ๋ออันนี้คือเราสามารถอ่อนแอได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราก็จะต้องปรับตัวบางอย่างว่าโอเคอะไรที่เราเราไม่ไหวจริงๆหรือเราอ่อนแอจริงๆเราก็ต้องให้เขาได้รู้ว่าโอเคเราก็มีมุมนี้เหมือนกันไม่อย่างนั้นน่ะเด็กก็จะแต่จะมีแต่มุมที่แบบสตรองอย่างเดียวซึ่งจริงๆชีวิตคนเรามัน
มีหลายมุม
มันมีหลายมุมแล้วมันก็ไม่สามารถสตรองได้ตลอดเวลา
อืมพี่พี่
เราเคยร้องไห้ให้ลูกเห็นไหมคะ
อ่ะ
ยัง ไม่เคยถึงขั้นแบบน้ำตาไหลพรากแต่ระระยะหลังเนี่ยมันก็จะมีแบบพอเราเราสองคนน่ะก็จะมีการเอ่อคุยกับคุณหมอด้วยกัน
อืม
มันก็จะมีมุมที่เขาก็แสดงออกมาให้เราเห็นเราก็มีมุมที่บางทีเราไม่จำเป็นต้องต้องเก็บเอาไว้แต่ประเมินแล้วว่ามุมเนี้ยให้ลูกรับรู้ได้ก็
อืม
ก็ให้ลูกเห็นในมุมของความอ่อนแอของเราบ้าง
อืมอันอันนี้คือแม่คือปรึกษาจิตจิตแพทย์ใช่ไหมคะจิตแพทย์
เอ่อคุยกับจิตแพทย์ทั้งทั้งทั้งตัวหนิงเองตัวน้องแล้วก็คนในครอบครัวทั้งหมด
อืม
ก็คือจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น section ของครอบครัวค่ะ
ค่ะ
อืมอันอันนี้คือเพื่อในในระยะเวลาที่ผ่านมาใช่ไหมคะแม่หรือว่าเป็นเรา
กังวล
ตลอดอยู่แล้ว
ปรึกษามาตลอดอยู่แล้ว
อ๋อคือก่อนหน้าเนี่ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าหนิงอ่ะจะมีการไป ไปคุยกับหมอเป็นระยะระยะตั้งแต่น้องเกิดมาเพราะว่าเราอยากที่จะ
อืม
ที่จะ เรียนเรียนรู้ที่จะเข้าใจเด็กอ่ะคือ คำว่าช่องว่างระหว่างวัยเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้แล้วเราก็จะอยากที่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าอ๋อเด็กคิดอย่างนี้แล้วเราเป็นอย่างนี้แล้วเราต้องใช้คำพูดคำไหนที่ทำให้เด็กอ่ะเขาเข้าใจเรา
อืม
มาเป็นระยะระยะอยู่แล้วแต่ว่าพอเป็นช่วงหลังๆมาเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่หนิงแล้วก็น้องอย่างเดียวมันยังมีคุณอา คุณยายแล้วก็คนที่อยู่รอบๆข้างหนิงที่เป็นคนสนิทของหนิงที่มีผลกับความรู้สึกของนิรินทร์เราก็จะไปกันเป็นแบบ
อืม เป็นแพ็คเลย
เป็นกลุ่มเป็นแพ็คแล้วเราก็จะมีการบ้านมาว่าอ๋อต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วก็แบบ ช่วยกันนะคะอืม
อืมเรียกว่า healing กันทั้งครอบครัวว่าแบบว่าเออจะให้มันไปด้วยกันในการดูแลจิตใจซึ่งกันและกัน
ใช่หนิงหนิง มันเป็นการฮิวกันทั้งหมดแล้วมันข้อดีคือระหว่างหนิงกับคุณแม่หนิงเองที่บางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจเรา แล้วมันก็ส่งผลให้เรา มีพฤติกรรมแบบนี้แล้วเราก็แสดงอย่างนี้ออกมาเราก็เข้าใจแม่เราแม่เราก็เข้าใจเราเราก็เข้าใจลูกเรามันก็กลายเป็นแบบเรื่องของทั้งครอบครัวค่ะ
อืมก็ทำให้ทุกคนแข็งแรงขึ้นเนาะพี่
หนิงว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหนิงว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ยังไงคำว่าครอบครัวก็สำคัญสำหรับการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยเติบโตขึ้นไปได้อย่าง ได้อย่างที่เขารู้สึกว่า เขายังมีมีอีกหลายๆคนที่พร้อมจะโอบกอดเขาค่ะ
อื มซึ่งทุกวันนี้น้องนิรินก็สภาพจิตใจเขาก็โอเคแข็งแรงดี
คุณหมอ
ร่าเริงแจ่มใส
คุณหมอประเมินว่าแบบว่า
คือจริงๆหนิงว่าคนที่จะประเมินเขาได้ดีที่สุดอะน่าจะเป็นหนิงหนิงว่า
อ่า
หนิงว่าเขาดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ เนี่ยอย่างล่าสุดหนิงไปเที่ยวด้วยกันกลับมาเขาก็จะมีเป้าของเขาแล้วว่าปีหน้าเขาจะตั้งใจทำอะไรอะไรเงี้ยเขาเริ่มกลับมากลับมาคุยถึงเป้าหมายในชีวิตตัวเองทั้งที่จริงๆเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยนิรินจะเป็นเด็กที่
อืม
ที่มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองพอตั้งแต่เขาประมาณอายุห้าขวบหกขวบอะเวลาเราคุยกับเขาเราก็จะบอกว่านิรินวันนี้หนูอยากทำอะไร เอ่อช่วงนี้หนูเป็นยังไงเขาจะมีเป้าของเขา
อืม
แต่ว่าไอ้เป้าของเขาว่าเขาอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรหรือชอบอะไรแล้วใส่ใจอะไรมันถูกหายไปอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
เหมือนเขาเอาใจเขาอะไปคิดเรื่องอื่นๆแต่ตอนเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยมันเริ่มกลับมาละโอ้โหเรารู้สึกแบบ ชื่นใจ
อืม
ว่าโอเคปีหน้าเนี่ยแม่
แม่สบายใจละอืม
หนูหนูหนูจะตั้งใจเรียนให้ให้ดีกว่านี้แล้วหนูก็จะฝึกเรื่องร้องเพลงให้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ความความที่เขาสนใจเรื่องอื่นมากกว่าสนใจ เรื่องที่มันมีปัญหาอยู่อ่ะมันเริ่มกลับมาละ
อืม
มันก็เลยทำให้เราแบบ คุ้มคุ้มค่ากับการที่แบบ
ที่เราแบบ
ที่ที่ที่เราเราทุ่มเทเพราะจริงๆต้องบอกว่าปีเนี้ยเป็นปีที่หนิงทำงานค่อนข้างน้อยมาก
ทุ่มเท อืม
อ่างานที่ไม่จำเป็น ก็ก็จะบายอย่างละครเนี่ย ทุกคนก็รอคอยว่าจะเปิดโผเรื่องอะไรทั้งที่มันมีละมันมีชื่อเรื่องมีการวางตัวมีอะไรหลายๆอย่างแล้วหนิงก็ยังระงับการทำงานของหนิงอยู่ยังไม่ทำเพราะอย่างที่บอกว่านาทีเนี่ยหนิงต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับลูกเป็นหลัก
อืม
ก็ก็ถือว่ามันเป็นการลงทุนที่ที่คุ้มค่า
พี่หนิง
มากๆ
ขออนุญาตถามอย่างอย่างตัวน้องนิรินยังมีโอกาสเจอพี่ตัวพี่จิน
ยังเจอกันอยู่ยังเจอกันอยู่ค่ะยังเจอกันอยู่เรื่อยๆยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันค่ะอือฮึ
ปกติกันอยู่ อืมซึ่งลูกกับพ่อก็ยังมีปฏิสัมพันธ์ปกติเนาะพี่หนิง
ใช่ค่ะยังเจอกันอยู่แล้วก็ยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันค่ะ
อืม
ไปที่เรื่องน่ารักกันบ้างค่ะยินดีกับพี่เมย์นิดนึง
ค่ะ ค่ะอ้อ
ในที่สุดค่ะ
ในที่สุดเอ่อในที่สุดก็ ก็เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีนึงแล้วก็ในที่สุดภาระในการเลี้ยงข้าวของหนิงทุกอย่างก็จะจบไปนะคะเออเพราะว่าเรามีแบบว่าดีลในเรื่องของ เขาเรียกข้อตกลงว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่มีสามีเป็นตัวเป็นตนเวลาเจอกันเราจะต้องเป็นคนเลี้ยงเขา ฉะนั้นตอนนี้เนี่ย สัญญานี้ก็จบสิ้นลงแล้วแล้วก็ช่วยกรุณาเอาเงิน หนึ่งแสน บาทไปจ่ายคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็เอาเงิน ห้าหมื่น บาทมาจ่ายคุณหนิงปณิตาตามข้อตกลงด้วยนะคะ
เออ
อ่า
อ่า
อันนี้คือทวงทวงทวงออก
มันยังไงมันเราคุยอะไรกันไว้
ทวงไปหรือยังคะ
สื่อ
อันนี้ทวงออกสื่อเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นข้อตกลงที่เราตกลงกันเอาไว้ค่ะเพราะว่าตอนที่ตกลงกันไว้เขาบอกว่ายังไงเขาก็ไม่มีทางเสียแน่
เออ
เอออันนี้คือเรื่องแต่งงานใช่ไหมคะ
ๆอันนี้คือเรื่องที่เขาจะแต่งงานค่ะ
อื
เออตอนตอนเขาจะมีข่าวดีอะไรเขาบอกพูดให้พี่หนิงฟังบ้างไหมคะ
ม
ก็โทรมาโทรมาแล้วก็แบบโทรมาแล้วก็ นี่พี่หนูมีเรื่องทำเสียงเงี้ยพี่หนูมีเรื่อง จะบอก
อืม
พี่จะดีใจกับหนูไหมหนูก็อะไรถ้าแกมีเรื่องดีฉันก็ต้องดีใจสิ หนู กำลังจะแต่งงานแล้วนะหนิงบอกฮะเอาจริงดิคือแบบไม่เชื่อไงไม่เชื่อเออแต่ก็แต่ก็เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ดีใจด้วย
อ่าอ่า เออ
เออเห็นคู่นี้เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาที่เราเห็น
จริงๆเมย์เป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรักมาตลอดแหละไม่งั้นเขาจะไม่มีแฮชแท็กคำว่าก็ว่าจะไม่รัก
อื
อ่าเพราะเขาเป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรักมาตลอดแล้วก็เชื่อว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งความรักที่ที่เขาก็จะทำมันได้ดีค่ะ
ม อืมเพราะว่าเห็นพี่เมย์บอกว่าเพื่อนๆดีใจยิ่งกว่าตัวเขาเองอีกตอนเขาบอกมาว่ามีวันนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เพราะว่าแบบมันดูดูเหมือนตอนแรกสุดเลยคือดูเหมือนไม่ไม่มีวี่แววอะไรเงี้ยเออไม่มีวี่แววแต่สุดท้ายก็
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละโชคชะตามันมันมันฝืนกันไม่ได้หรอกหนิงว่าอนาคตเราไม่มีโอกาสที่จะรู้ได้ว่าอะไรมันจะเกิดแต่พอมันเกิดเรื่องดีๆขึ้นมาแล้วหนิงเชื่อว่าทุกคนก็ ร่วมกันแสดงความยินดีค่ะ
ในส่วนของเพื่อนเจ้าสาวเห็นว่างานนี้จะเป็นเพื่อนการรวมตัวของเพื่อนเจ้าสาวตัวท็อปที่เยอะที่สุด
ก็นี่ น่าจะใช่นะเพราะนี่ล่าสุดเมื่อกี้นี้ก็ยังเพิ่งส่งเอ่อตอนแรกตอนนี้แจกผ้าให้ละเอาผ้าไปตัดชุด
เออ เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
อ่างานเย็นแล้วก็งานเช้าตะกี้เห็นโหวตกันอยู่ในกลุ่มว่าจะเอาชุดประมาณไหนดีเอ่อก็โหวตกันไปคือหนิงอะไรก็ได้แล้วแต่ก็ก็เลือกกันไปเลยอะไร
เออ ค่ะ เออ เออ หลายคนกังวลว่าด้วยความที่เยอะด้วยตัวท็อปด้วยจะวุ่นวายไหมจะอะไรไหม
หนิงว่าไม่หรอกเพราะว่างานที่มันเป็นงานของของเขาเรียกของเพื่อนน่ะ
เออเออ ค่ะ
ถ้าใครทำให้มันเกิดปัญหาหรือเกิดความวุ่นวายหนิงว่ามันแล้วให้เพื่อนเกิดความกังวลน่ะ
อ่า
มันก็มันก็ไม่ใช่แหละหนิงเชื่อว่าทุกคนก็เต็มที่กับชีวิตเหมือนกัน
มันจะแข่งกันสวยไหมคะ
ไอ้เรื่องแข่งกันสวยมาแล้วแต่ใครมองว่า
เออ
เออมันก็แล้วแต่เนอะสมมติหนิงมองว่าให้คนนี้สวยแต่อีกมุมนึงบางคนก็อาจจะมองคนนี้สวยก็ได้อะไรเงี้ยอืม
พอเพื่อนสวยหมดก็แย่งชิงเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยไหม
โอ้ยไม่หรอกเจ้าสาวเขาก็ฟิตออกกำลังกายทำนู่นทำนี่ไม่หรอกไม่หรอกเออ
เออ เออ ในฐานะที่เราบอกว่าผ่านชีวิตเรื่องการแต่งงานมาก่อนมีแตะมือกันไหมคะต้องดูแลตัวเองยังไงพี่เมย์
หนิงเชื่อว่าเรื่องอย่างเงี้ยด้วยประสบการณ์ของอายุที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ชีวิตมาผ่านการผิดหวัง
ค่ะ ค่ะ
ผ่านการสมหวังหนิงเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าจะต้องทำอะไร
อืม
แล้วนะวันนี้อายุก็ไม่ใช่น้อยๆเนอะเลขสี่กันหมดแล้วอ่ะมันอะไรที่มันเคยพลาด
พี่หนิง
ที่มัน
ตัวเอง
เลขสี่กันหมดแล้วมันไม่ใช่เด็กแบบ
นี่พี่หนิงเรียกตัวเองนะ
มันไม่ใช่เด็กๆที่แบบอายุยี่สิบกว่าต้นๆที่เราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องว่าจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยหนิงว่าประสบการณ์ชีวิตของหลายๆคนมันก็มันก็สอนให้เรียนรู้ว่าโอเคไอ้ทำแบบเนี้ยมันไม่ดีนะทำแบบเนี้ยมันจะดีนะอะไรหนิงว่าเขาเอาตัวรอดแน่นอน
อืมเรียกว่าก็เตรียมไปสนุกกันในงานเนาะพี่เมย์
ค่ะ ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็รอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงกันค่ะ
ใช่ไหมโอเคนะขอบคุณนะคะพี่หนิงขอบคุณค่ะ insert ก่อนนะคะ insert ก่อน
ครับขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ